สบายดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้า
สบายดีจ้าป้าลุงมาจากหัวทุกคนนะจ้า
สบายดีจ้าป้าลุง
สบายดียามแรงๆพี่น้องเอ้ย
มากินนกม่วง
ยามหัวแรง แม่น้อยสิมาเล่าอาการของมันแม่น้อยให้พังไปในเนื้อเนี่ยเก็บกล้ามเนื้อเก็บคีงนะว่ามันเจ็บมัน มันเจ็บมันปวดในคีงนะพี่น้อง
มา
อะไรมา ไปแขก ไปแขกมาพี่น้องรู้สึกว่าปล่อยเจ็บกระตุ้นกระโตคือสิไข่ในแขกไอ้ข่อยกันมานั่งเนี่ยก็ได้เจ้าบ่อยากเข้ากล้องกัน
มือ ไม่ว่ามือตื่นเช้ามามื้อเช้านี้เขาเจ็บคอนี่แหละ
เออ บ่
ใช่ไหม
บ่เจ็บคอแต่บ่แม่นโควิด <laughs> เจ็บคอน่ะสิเป็นโควิดได้จังได
ใช่นะ
น้องนัดอยู่ฮะ
เห็นไหม
ก็เป็นคนรถเจ็บมืดกล้ามเนื้ออะไรลอยอะไรเนี่ยฮะก็เป็น
แม่กาเคยปวด
จ้อย
บางใดเนี่ย
บ่
เพราะว่าสิเป็นโควิดเนาะย่านแท้
จ้อย มีนายแซงไปกวดกระสองขีด
อีหลีบ่ ตายรถบัดนี้
ไอ้เหี้ยมันอยู่ในเฮือน
เราเป็นอาการมันมันแบบใดนะ
แล้วก็คือมึงอะไรเจ็บในนั้นอันนี้เลยระวัง
เว้าแล้วเว้าให้ตกใจอะไรนางอะไร
อ้าวก็อันนี้แหละอัน อีแสงล่างรถนี่
เออสาวแสงบ่
อืม
นี่เจ็บกระต้นกระโตพี่น้องลอยมันนี่นี่นี่เริ่มลอยมัน
อืมเขาเคยเป็น
มัน มันอยากมึนๆซาๆอยากปวด
อืมน้ำมักโมเลยนะ
นี่เริ่มสิปวดเลย อยากกินเลยแล้วก็ เขามีอาการแบบอยากขึ้นไส้อยากฮากอยากอาเจียนนะนะ หักหักคอนี่ฮันบ่ได้เจ็บคอนี่ หักกระต้นกระโตนี่เจ็บหมดกระต้นกระโตเจ็บกระต้นกระโตแม่ขึ้นมาจาก
เจ็บอันนี้ก็เจ็บ
จากเพื่อนพ่อของน้องทองน่ะว่าเจ็บกระต้นกระโต มันขึ้นมาจากเนาะทองเนาะ
โดย
ลงไปว่าอันอันนั้นพ่อเพิ่นห้อง ลงไปเด้ว่าสิพาเพิ่นเมื่อยามบ้านว่า
อะไรเมื่อบ่ละ
คือว่าอาทิตย์หน้าบ่เนาะทองเนาะพ่อเจ้าเลยแล้วคิดนี่แหละเขาจังว่าเขาจังอยากมาถามความรู้สึกของน้องทองว่า อัน อยากเมื่อนำพ่ออยู่บ่หรือว่าอันบ่อยากเมื่อหรือว่า
อันมาอาบน้ำบ่
อยากเมื่อหา หา
บ่มาอาบ
อ๋อ
ปู่หาย่าพ่อสิพาเมื่อยามบ้านพี่น้องเอ้ยพ่อ
มาอาบน้ำ
บ่มาอาบน้ำบ่
พ่อเพิ่นว่าซี่เมื่อแล้วก็อันนั้นกลับมาคืนละ
บ่ได้เมื่อ
แล้วแต่สิมีเงินกิน
ว่า เมื่อยามบ้านซื่อๆสิ
เขาคือบ่มีเงินกิน
โดย
ถามความรู้สึกของน้องทอง
เขาคือบ่มีเงินกิน
ว่าอยากเมื่อหรือบ่อยากเมื่อนะเอาเล่าสู่ลุงป้าฟังดูน้องทอง
เขาบ่มีเงินกินได้
อยากเมื่ออยู่เมื่อแล้วก็กลับมาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ฟังเอาลูก
ซื้อ
และ
เว้าดังๆนะลูก
กินบ่
กลับ กลับเมื่อก็กลับมาคือเก่า
แล้วเราสิซื้อข้าวกินเอา
น้องทองก็เป็นห่วงเฮือนแม่น้อย
ฮะ
โอ้
สิซื้อข้าวกินเอา
อยากอยู่ อยากอยู่นำแม่น้อยเลย
ค่อยนี่บ่มีเงินซื้อกินนี่สิ
เอา กระยะ
<laughs>
ไปกับไปบ่ได้โดนดอกพี่น้อง
ฮะ
เอากระยะ
ไปกลับมาเนาะ
โดย
เออเราก็อยากเมื่ออยู่เราก็อยาก ให้พ่อพาเมื่อยามบ้านยามเมืองอยู่เราก็ว่าเนาะ
โดย
แล้วก็
เรื่องแม่น้องทอง
โอ้เราสิเมื่อ เมื่อถามหาข่าวข่าวแม่เลยเป็นบ่อทอง
โดย
เพิ่นอยากเมื่ออยู่เด้อพี่น้องเด้ออันอยากอัน เออบ่แม่นอยากเมื่อยามปู่ยามย่ายามบ้านยามเมืองแล้วก็อยากเมื่อถามข่าวข่าวของแม่เล่าหานะพี่น้องแล้วเว้าหานะแม่น้อยก็โอ้ย บ่สบายแล้วก็ต้นก็โตแล้วก็จัง บ่ได้เจ็บแห้งเลยหาสิกินยาซะละ
ได้
บ่ไหวแล้วเป็นเจ็บเป็นไข้แหละ รู้สึกว่ามีกลิ่นหยังออกมาในนั้นเนาะ เหม็นบ่พวกเจ้ามีกลิ่นหยังอยู่บ่
บ่มี อันนี้เป็นผู้ดัง
ข้อยก็บ่ได้กินพวกกินเหม็นนะ
บ่
เขาก็บอก
ข้อยรู้สึกว่ามีมันมีกลิ่นมีหยังอันคือกลิ่นอิหยังอีหยานะคือกลิ่นแบบว่า หน่อมันหยังกำลังมันเกิดแล้วมันแบบมันเน่าหั้นนะ ข้อยรู้สึกในตัวในกระโตข้อยนะ
ก็บ่เหม็นหยังเลย
บ่เอาเล่าต่อน้องท้อง ลุงป้าเพิ่นก็อยากฟังเล่าต่อเด้อ
เมื่ออยู่อยากเมื่อถามหาพ่อหาแม่หาถามหาแม่น้องทองอยู่บ้านถ้าเราก็สิเป็นแล้วก็เป็นบ้าคือเก่าอะไรพี่น้องเอ้ย
โอ้ยน้องไง อยากเมื่อถามหาข่าวข่าวของ
มันว่าของเป็น
แม่ได้เนาะ
โดย
เราก็อยากรู้จักแล้วก็อันนั้นมีน้องอีกคนนึงบ่เราอยู่พุ่นนะ
โดย
อืม กินไหมไอติม
โอเค
โอเคก็เจ็ดหัวคน มาหาพี่หาน้องเนาะ
อืมมันมัน
เอา ถามอีกก่อน ถ้าว่าเราพาอยู่เลยเด้
บ่อยู่
เรียนได้บ่เนี่ยเราพาอยู่เลย
บ่ฮู้คือกันแหละ
โทรหาข่อย
เออ
เอาหยังข่อยเอาเบอร์โทรหา เนาะ ไอติมก็ยังหูจักเนาะ ข่อยจะเอาเบอร์โทรให้ เอาในนั่นบ่
โดย
เมื่ออยู่น้ำเล่าคันเราอ่ะ อ่าอยู่เลยเด้อท้องอยู่น้ำยาน้ำ น้ำปูเลยเด้อบางเตือกันเนาะ เราสิพาเมื่อยามเด้ เราว่านะ พาเมื่อยามเราว่า
อาบน้ำลงมันตกอยู่ว่าอยู่แอบเด้อ
เอาแล้วก็ ขอโทษนำเขา ไม่กินยังวะอยู่ในอันนั้นด้วยไม่ดังวะ
มันบ่มีกลิ่นหยัง
เออนะ
ฮะ
เอาหม่วงหอม
บ่
อืม
ก็คือรู้สึกบ่สบายในตัวนะ คือมีกลิ่นหยังกลิ่นหยังบางอย่าง เอาหวานมาใส่กระโตก่อน ลงไป อ๋อโทษนี่กันเนาะ ขึ้นมาพัดว่ารู้สึกเมื่อยเจ็บกระตนกระโต
ตรงไปถ่ายคลิปอยู่หลุมบ่แม่น้อย
อืม
เอาห่วงให้ แค่ยังกรอบ
มันสมนะพี่น้อง แต่มันส่วง
กินข้าวแรงตัวนี้
ถ้ามันสุกมันหวานเนาะแม่น้อย
ยังบ่ได้เฮ็ดบ่อยากกินฮอดข้าวเมื่อยนะกระต้นกระโตหยังวะบ่สบายเนี่ย
ต้องเอาหวาน
กินหยังก็บ่แซ่บกินหยังก็บ่แซ่บมันหลักลอยหมดแล้วเนี่ยอ้าวก็เป็นแนวนี้ว่ะ
ต้องเอาหวาน เอาก็ไม่ใส่
เอาหวานมาใส่กระโตก่อนเด้อพี่น้อง
เออพ่อเขาบ่ได้มาบ่นาง ย่าเรามาอาบน้ำแล้วจังไป
น้องทองเมื่อนำพ่อน้องทองแล้วแล้วก็กลับมาน้องทองก็สิเว้าเรื่องสู่แม่น้อยฟัง
เออ
ว่ามีหยังแหน่เรื่อง มาน้องทองก็สิเล่าเบิด
อืมว่าพ่อยัง เออ เออเราก็สลาดอยู่ซะเนาะคันว่าสิกลับ
เล่าเล่านำกันแล้วเราจั่งรู้สึกนำกันเนาะแม่น้อย
แม่น คันเราพาเที่ยวกันนะกลับ กัน เอ้ย น้องลุงพี่น้องอะ ยังยังมันยังบ่อาบน้ำไปอาทิตย์หน้านี่เนาะ
โดย
อาทิตย์หน้านี่เราสิมีเงินค่ารถไปอยู่บ่ได้
เราไปตอนตะกี้ตอนเพิ่นมาพ้อแม่น้อยกะเราก็พาแวะเฮือนไปเฮือนนา
บ่
โดย
เราพาไปใส่
บ่รู้คือกัน
จะถ่วงบ่
หึ
มันจะถ่วงบ่
อันเรื่อง
บ้านเวียงแว่แถวใดเลย บ่แม่นให้พี่น้องเคือบ่เฮือนลุงเฮือนป้าเฮือนอาวเฮือนอาบ่
เอาเอาอาก็อยู่บ้านแล้ว
บ่
บ้านทางเราไปพาไปแหว
เข้มทางบ่
โดย
เอาแว่เขาเฮ็ดหยังแหละ
บ่รู้คือกัน
เอาเรารู้จักเขาบ่
บ่รู้จักแต่เรายังแหว
เราเมื่อยเราแว่เขากินน้ำบ่ แม่นบ่
คันพรหิวน้ำแล้วเราก็พาจอดกินน้ำขอกิน
อืม เมื่อแล้วก็เมื่อถามหาแม่เจ้าเด้อ
โดย
เมื่อแล้วก็ มาถามเบิ่งข่าวข่าวแม่ ลองเบิ่งคันได้เมื่ออีหลีว่า เว้าถึงว่าเนาะพี่น้องเนาะคันว่าเราได้เมื่ออีหลีหั้นนะ มาถามเบิ่งข่าวข่าวแม่
กินน้ำบ่
ไปไปกินน้ำไป ถามความรู้สึกเพิ่นเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นนั่นก็เล่าให้ฟังเรียบร้อยว่า ถ้าว่าเพิ่นไปนะ ก็สิเขียนเบอร์นั้นเบอร์โทรศัพท์ให้ ถ้าว่าพ่อบ่พากลับก็โทรหาข้อยแล้วข้อยก็จะไปถาม ปู่ถามย่าเลาคักแน่ ถ้าเราบ่พากลับเราต้องเนาะมากินกิน ถ้าว่าเราพากันนั้นกลับแล้วก็ย่านะ เราก็สิมาติเราก็อยากอยู่อัน เราก็อยากอยู่เซโนอยู่บ่แม่นเราสิบ่อยากอยู่เซโน
ขอยย้านว่าเราเมื่อนอนคืนหนึ่งเราก็มาอีกเพราะเราคิดฮอดเรือนแล้วเด้
เออแม่นความเนาะข้อยก็คิดอันนั้นแหละเราก็อยากไปหาพ่อหาแม่เนาะ
โดย
เว้าอันนี้แม่นบ่ทอง
โดย
อันเขาเคยเห็นบ่อันนั้นเฮือนปู่เฮือนย่าเจ้า ยังบ่เคยจักเทื่อบ่
โดย
เออจังพอแล้วเราจังจะไปหาซะเนาะ
เคย เคยเทื่อหนึ่งแล้วแต่มาอยู่นำแม่น้อยแล้วลืมหมดเลย
ลืมแล้วเนาะตอนนั้นมันน้อยพุ่นเนาะ
โดย โดย
เลยลืมเคยเทื่อหนึ่งพุ่นว่า ลืมหมดแล้ว บ่ติใด
ตอนข้อยตอนข้อยยังไป ตอนข้อยยังไปเยี่ยมปู่เขาตอนตอนข้อยยังเป็นผู้ หาเดือนนี่แหละ ประมาณ
เออเขาได้ห้าเดือน
โดย
ห้าปีหรือห้าเดือน
ห้าปี
<laughs>
ลืมไป
ได้
ห้าปีแหละ
ห้าเดือนก็ซ้ำได้เลย เท่าเมฆเลย ห้าปีเนาะ
โดย มาอยู่ซิโนกะ พอดีเป็น พอดีเป็นเจ็ดปีแล้วมาอยู่นำแม่น้อยอีกพอดีเป็นสิบเอ็ด
อืม
โดย
เมื่อน้ำเล่าไอ้บ่
โดย
ตัดสินใจว่าเมื่อน้ำเล่าเนาะ อืมเราจะให้เมื่อได้ก็ต้องเมื่อได้พอเจ้าได้นั่นกะ บ่แม่นคนอื่น
เมื่อก็คือบ่โทรนำแม่น้อยเมื่อนำ
อืม เมื่อก็เอาเอาเบอร์โทรเมื่อนำเพิ่นว่า
เป็นหยังคือ ยกซื้อเลยเนาะ
เพื่อพ่อบ่พากลับนั่นไง
เลย
<laughs> เพื่อพ่อของท้องบ่พากันกลับมาไง คันพ่อบ่พากลับมาก็
โทรศัพท์พ่อเขาก็มี โทรตะพรซื้อให้เด้
แม่นแหละ โทรนำเล่าไง เขาเล่าว่าเฮ้อกูมาอันนั้นกูมาโทรกัน หาโทรนำคนอื่น แต่ฮะ
เพื่อนปู่เพื่อนย่าเขาก็อยู่ป่าคือกันเด้
อยู่ป่าอีกบ่ แม่นบ่ทอง
เพื่อนคนก็สองสามหลังหนึ่ง
มันนอกนะก็อยู่หน้าบ่เลยนะ
เลย อยู่นา
อืม อยู่ป่าคือกันเฮือนปู่เฮือนย่ากับพี่น้องเอ้ย น้องทองเว้า แม่นว่าทองใช่ว่าลืมแล้ว พอรัวๆรัวๆอยู่มันบอกความคิดมันบอก
โดย
พอจือแน่บ่จือแน่เนาะ
โดย
เราเว้ามันเราเวลาเมาเราบ่อยากเชื่อเนาะบางเทื่อก็
โดย
เราเมาบ่
เรามองเรากินเหล้าหมดสองลิตร
มื้อนี้ฮะ
อืม
ต้องตุก
ท้องสุก
ตุกบักใหญ่แหละ
เนาะ อันนั้นนะ
ตุกน้ำดื่มใหญ่
หัวเสือเนาะ
โดย
หมดสองกระตุกหัวเสือแล้ว เรากินเก่งนะ น้ำดื่มใหญ่ฮะลิตรป้ายบอก
แล้วเราว่าเราว่าว่าเขาโทรมาอีหลีเนาะ
อืมเขาโทรมาแหละนั่นแม่นนะ หรือว่าเราอยาก ให้คอยให้เงินเราบ่ เนาะ ทางเบิ้งเนาะทองเนาะ
โดย
ว่าเราสิ พาเมื่ออีหลีบ่วันอาทิตย์ ให้พอวันเราไปถามเบิ่งเด้อพี่น้องนะ
มาถามเบิ่งอีกรอบเนาะ
มื้ออื่นเดี๋ยวสิให้พอวันเราไปอันนั้น เออเรื่องของเรื่องเราจังกินเหล้านะค่อยฮู้อยู่ว่ามันเป็นเพราะหยัง มันเป็นเพราะว่า ลูกเราสองคนเนี่ยกับน้องทองกับมาอยู่นี่แล้วกับพ่อนกับไปอยู่นำคนอื่นเลย
ไปแล้วบ่
ไปไปมามาหักเริ่มห่างพอแล้วเราเลยอยู่คนเดียวแล้วบัดนี้
เออเดี๋ยวนี้นะ
อืม เราเลยเครียดบัดนี้ฮะ
อืม
ของเรา
ขยันเรา ขยันเราเครียดบ่มีไผลมปากนำเล่าเลย
เออแม่นแม่นแม่น
บ่คนไปอยู่นำไผค่ะ
คือว่าเป็นหยังสื่อหยังเกาะ
แต่ละแต่ละฮะ
สื่อหยังเกาะเราไปอยู่
เขาก็ลืมเลย
คนก็ลืมเนาะ บ่จักไปอยู่นำใคร
อยู่ทางเซโนเนี่ย
คนลงไปกับพรแต่ละไม่น้อยคนลงไปกับพรแต่ละเถื่อลงไปถ่ายคลิปกับบ่บ่บอกพรจะเถื่อได้
เออบ่ค่อยเห็นน่ะ
มีแต่ว่าว่าไปขึ้นตึกไปเทิงพุ่นแต่ละกะ
อืม เราเลยเครียดขอยันแม่นนะนะยันว่าอัน
ทำ
เนาะทองเนาะ
เลย
บ่มีคนปากคนเว้าอยู่นำคือทองเว้าอะไรแล้วเราก็เลยกินเหล้าแล้วคนอยู่ผู้เดียวอยู่ในป่าเนาะก็บ่ติเราอยู่อีกอย่างหนึ่งก็ได้ เราก็อยากเมื่อยามปู่เมื่อยามพ่อยามแม่
ตอน ตอนเขายังมันพ่อไม่น้อยนะ
คือ คือคนบ่มีญาติหึ
ตอนเขายังมันพ่อไม่น้อยฮะพ่อเขาเอาเบอร์โทรมานำแล้วแต่มันเสีย
บ่เออเบอร์โทรไผ
โดย เบอร์โทรปู่ย่าข่อย
เออมีบ่
มี
อืม
แล้วมันเสียแล้วจักเราโทรนำไผอีกบัดนี้
เออเราเราก็หาขอมาเด้
มันเสีย แต่เขาสิรู้ว่าเบอร์โทร
โอ้โหแล้วก็เราก็หาหาขอแล้วเนาะเห็นพี่เห็นน้องคนในบ้านเดียวเนาะหักฮู้ เฮ้ยเพื่อใครเราก็ยังฮู้จักแม่เจ้า
รู้จักบ่
โง่แล้วเปล่า
รู้จักเลยเราอยู่แถวเราเราอยู่แถวอยู่บ้านเผิงน่ะ
ข้างเฮือนไอ้ อืมเดี๋ยวนี่ก็ยังฮู้จัก น้าทองเนาะ
โดย
ยังจะบ่ฮู้จัก ลูกว่าเมื่ออยู่น้ำพอเนาะทองเนาะ
โดย
ทางใครพอวันเราไปไปถามมึงก่อนนะนะ
หาเบิ่งอีกรอบ
ถามมึงอีกรอบก่อนเนาะทองเนาะ
แต่พอนี่รู้สึกว่าอะไรขึ้นมาอีกเนาะ
<laughs> พอชื่อเอาอะไรขึ้นมาอีกคนว่า โอ้ยจุกกระจุนกวาง ไข่เลยพี่น้องไม่น้อยเนาะ บ่ม่วนนั่นกระโตเลย กูดังหูซึกจักมีกลิ่นยังวะ
เมื่ออาบน้ำ
กูดังกันละ เว้าลายเถื่ออะไรพี่น้องเอา ลาไปก่อนนะจ้าคลิปนี้กัน ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เขามารับชมช่องแม่น้อยแฟมิลี่เด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย